ซิมเบิงของยานะของยานะของแม่
ทำไง
โอ๊บอย่าจริงจังปะนั่นเอาน้ำไม่กิน ปากบานหมดแล้ว
แสดงแสดง พี่พนมมาสิ
ไอ้ซิดว่ากินข้าวไปอิ่มในเทือน
สิสิ พี่พนมมาไงนะ
เอาล่ะมานั่งกินข้างร้านนี่ตรงนี้ซิดบ่ทันเขาหลายแหงเบิดเท่านี้ บ่ได้กินข้าวเอาจานเขาออก
พัดลมมีไหมมีไหม มีไหมมีไหมมีไหมพี่พัดลมมาไงนะ
เอาจานเขาออกให้น้องก่อน ให้บาปเนาะ เอาจานเขาให้น้องอะ
กินอีหยังอ่ะกินอีหยัง กินแกงอีหยัง ฮะ คนสวยแกงเนี่ย
เรากินกับเด็กๆกัน
ติดไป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  เอากินอุ้ยแกงหน่อไม้
ใครใส่จาน ตอนนั้นไงเอาไปใส่จาน อืมนี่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 
อ่า
อืม
มันแข็งเอ้ย
เอาอากินก่อนสงสารอา ข้าวอาแห้งหมดแล้ว
เลย
กระดูกหมูบ่
คนอีหยังมากินแกงหน่อไม้เออ
หน่อไม้เส้นหนึ่งเขาคำใหญ่เนาะ
อืม
ฮะ
ก็เยอะ
ฮะ
แม่บัว
คนสวยชอบกินแกงหน่อไม้ แซ่บปะ แซ่บปะลูก ครับ เดี๋ยวพ่อพาไปอั่น โลตัสมัน
อืมก็ลงมา
เออ อืม
กินแล้วกินกระดูกหมู
อืมกินกระดูกหมู
เคี่ยวไปถึงแข็งหน่อยหนึ่งก็ออกเนาะ
เอ้ย อะไรแม่
อืม
พัก
อาพันมาเลย
เอาไปใส่ให้มันรสชาติหวาน เนี่ยอันนี้มันหวาน
เอ๊ะ
หอมขาว
โอ้ย
อืม
โอ้ยทำไม ของแท้แท้หวา
อ่อนครับผม
ฮะ ต้นหอมกินได้กินเบิ้ง
เขาต้องกินต้องกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกินตั้งแซ่บเลยไหม
ไม่
ได้ทายไปบ่
ดูดแบบวัวไทยแล้วเขาป้อนเนาะดูดแบบ
พ
ทุกูเออดูดแบบแซ่บที่อย่างนี้
ดดิ คิดมาได้บ่
กินไปเลยผู้เดียวต้อง
พอได้หน่อยนะ
ต้อง เป็นอะไรที่ดีมากเลยยิบยิบให้
เล
หยิบหยิบจะหยิบ
เขาได้ก่อน
อืมได้เหลือตัวเองนะ
เอา
เอามาใช้กันแม่ โอเคว่างให้แม่กินเอง ออกมา เอาใส่มือหยิบเลยลูกง่ายดี เอาใหม่ มีเส้นเขาหนึ่งค่ำ จะกินวะ ถือได้กินเขาก็ทำไม ฟองเกลือได้ไหมครับ
วันนั้นไม่เห็นตั้งหน่อยแค่ตะแกรงหน่อใหม่เลย วันนี้จะไปกินแกงหน่อไม้อีกแล้ว
ไม่หลายนอยเลยหลังบาทแล้วพาไปซับ
เนาะเนาะไปซับหน่อใหม่แล้วก็ให้แกงเนาะใบบัว
ไปกัน
เออแกงแกง
แล้วชุกกันนำไปเรื่อย
เออเราซื้อแกงไปแรงได้ไงไอ้
ของแถม
ของแท้นะของแท้แท้วะ
แน่ติดข้อบ่
เนี่ย
กินดีๆลุกขึ้นมา
นั่งดีไหมมันถือลูกนั่งดี อ่ะลุกขึ้นมาเออ
เออ
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
แต่พี่กับพี่มันไหน
เอออยู่กับพี่ก็ไม่เท่าไหร่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ฮะ อ่ะมันกอด
โอ้ my god
โอ้ my ซิด ไปอยู่กับซิดเด้อ
แม่ไปไหน
เอาแม่ก็ไปเฮ็ดงานตัวเนาะ
อ่ะ
เอา
เราแม่บอเลยแล้วแม่พ่อแม่ไปไหนมันกะ
แม่ก็ไปเฮ็ดทำงาน
เอา แม่แม่หนูไปไหนน่ะ
แม่หนูไปอยู่กับสิทธิ์
ไม่ แม่มันน่ะ
อยู่กับอา ไม่รักอาบ่
ไม่
เอา ซิดบ่เป็นตาตักน้ำกินหรอกเด้อ
ข้าว
แต่คน อันนั้นลูกพ่อเหมาะเลย เขาติดกัน
เอาแล้ว
ลองลองใช่คิดเลย
ไปสาย
กินมาสิโอ้แม่ สองสามคำอ่ะกันตามมาเป็นเก่งแล้ว
ไปสาย
อันนี้ไปหาปู
ไปหาปูที่ไหน
ไปที่บ้าน
อ่ะอยากติดไหม เหรอ
ไปที่บ้าน
โอ้ยปิดไว้โอ้แม่วารู้เอาปิดอะลูกปิดปิด แม่ขอโทษ
ไปไว้
ครับปิดไว้เลยลูกปิดไว้แล้ว แม่อาบลูเนาะว่าลูกน้อยแม่ปิดไว้เนาะ
ไม่ ที่ไว้
เออแม่ปิดไว้ให้อ่ะโอ้เนาะคอมเมนต์เขาห่วงโตเขาจะอยากคนเห็นผิวดำบ่ลูก ตรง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 เฮ้ยตรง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 
อืม
กินยัง กินหน่อไม้ไหมกินกุ้ง น้ำสิซิกุ้งหมดยัง เอา
โอ้ย
เอาบอกคือพีเลยว่ะ
อันอันนี้อันนี้กินได้ป่ะดิ
เอากุ้ง กินได้บอกพี่มีพริกอันนี้พริกอ่ะจ้าลูก
กินอันนี้เลย
ลองซิมเบิงของยานะของยานะของแม่
อันใหญ่
เอ๊ะเจ๊
โอ๊บอย่าจริงจังปะนั่นเอาน้ำไม่กิน ปากบานหมดแล้ว
แสดงแสดง หน้ามันออกเลย
นู่นน้ำหนู เอาจุกมาให้ขมิ้นแน่
ไม่เป็นคนยา
ไม่กินของย่าอ่ะไม่กินนะไม่กิน
กินของผู้ใดของแม่ป่ะ
ไม่ของนี่ของหนู
เดี๋ยวหนูเห็นเอง <laughs> อันนี้คือของเขาถ้วยเขา
เอ อโอเคโอเค
เขาหมายความมาจังสั้น
อืม
ซิดเดอร์ซิดไปและเด้อซิดไปและซิด ปากมันสิจำถ้วย
อืม พร้อมแล้ว
ฮะ
แล้วก็หมดแล้ว
วุ้ยเก่ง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  หาเด็กที่สิบจะสามคนเนาะ
หนูทำแล้วแล้ว
อู้หนูชนะเหรอ
ชนะเลยชนะผู้ใด
ทำชัน ทำ challenge เหรอ
ชนะผู้ใด
แต่ว่าเธอ
เสียบทมาแล้ว
ใคร
เสียรถไทย
เออ
ก็คิดว่าอิ่มจักเทือไปแม่ เขาค่ำน้ำใหม่เซ็น
เมียผมยาก
ฮะ
โอเคบักกินบักกินของยา
เออไม่กินของย่าก็ไม่กิน
อ่ะ
คายออก เอออันไหนกินไม่ได้คายค่ะอย่างนั้นเลยลูกคายวางไว้เออไม่ต้องไปทำมันใส่จานที่เขาให้คายเด้อ พี่จับแผ่นนี้ด้วยซิ ขโมยเลยนะ
เขาวงมามัน
ขโมยเหม็นเหม็น ดีดเป็น
ดีดถึกตาเจ้าของกันเลยนะ
น้องน้อย จริง
อืมอืมแล้ว
จริงจริงจริงเฮ้ย โบเบก่อน
หนึ่ง
เบ ไม่ไป เฮ้ยไปเที่ยวกัน
อืม
ไม่
พี่กินไม่อยู่โต๊ะโต๊ะซิดจับไปซิด
ดู
อย่าดื้ออย่าดื้อโอ๊ย
พี่นาง
เสาร์อาทิตย์มากเลย
พี่นางไปรับ
เยอะมาทำกันกันได้ดอก บอแมนหนูยันผี หนูจะไปหามาสิวหนูก็เลยทว่าถาก่อนกับผมกัน เอาขั้นใดไปคะ
อะไรจอดนะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าค่ะ
มันต้องไปถอดไอ้เหนียวก่อนเขาให้กุญแจลนใส่วะ
ต้องหากุญแจอยู่
นี่เกะไม่สิทธิ์ไปดูดิ ใส่ซิดได้มั้งคุณเขาไปอีกไม่เพื่อนเหรอ
จริงทุกทีเนี่ยฮะ
ไม่
ลึกลับ
ไม่เอา
ลูกลึกลับ
ถ้าตอบ
สต็อปเออสต็อปเออของยีสต็อป
ถ้าตอบไปเบ
เบเบ้
เออเบ๊
no
no
แซ่บบ่แกงหน่อใหม่มาต่อเอากาแต้มก่อนนะพี่หมู
การ์ดอยู่ตรงไหน
อยู่ในช่องชาร์จไหมกาแต้มของเครื่องดำก่อนเคยเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็พอด้วย
<laughs>